เหลืออีกถุงนึง
สาธุสาธุลูกสาธุ
สาวเก่งอ่ะ
นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศ
ไปหน้าไปหน้าไปลูกไปหน้าเลยไปหน้าเลยลูกองค์ประจำองค์เลยลูกประจำองค์เลยประจำองค์จะง่ายลูก
สาธุลูกสาธุสาธุสาธุ สาธุเจ้าค่ะสาธุลูก สาธุสาธุ
ขอตากล้องด้วยคุณรัฐ
คุณรัฐคุณรัฐคุณรัฐถ่ายให้พอด้วยถ่ายพอด้วย
สาธุ สาธุ
ลูกประจำองค์เลยลูกประจำองค์จะง่ายลูก คนละองค์เลยลูกคนละรูปเลยคนละรูปเลยลูกจะง่ายลูก
อ๋อของกู
ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวประจำจำรูปเลยลูก
ตาเดี๋ยวของกูกูไม่ได้ใส่
กูใส่แล้วกูใส่แล้วใส่แล้ว
ตา
เดี๋ยวยังหมด
ไม่ถ่ายให้
น้อยน้อย
โอ้ไม่ทันแล้ว
สาธุ
ว่าไงครับ
กูไปองค์หน้าเลย
สาธุสาธุ
โอเค
ใส่นี่เลยไง
คุณรัฐใส่ยัง
มาแล้วครับ
ใส่ยัง
เดี๋ยว
สาธุสาธุ
แป๊บนึงใส่
ตากล้องดูแลไม่ทั่วถึงซะละนะ
ไม่ได้
ตากล้องเราน้อยซะแล้ว
ต้องให้พระอาจารย์ท่านถ่ายเอง
ใครได้
สาธุเจ้าค่ะสาธุ
ถือนะ
สาธุเจ้าค่ะ สาธุเจ้าค่ะสาธุ
พี่เช้ายกเป็นแพ็คให้เลยเขาบอก
ได้
แกะอันเนี้ยน้ำอ่ะสาธุ
สาธุสาธุเจ้าค่ะสาธุสาธุ สาธุเจ้าค่ะ
โตอีกองค์ลูกนี้ที่มือนะจ๊ะสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
อ้าวไป
สาธุค่ะสาธุสาธุ
สาธุลูก
สาธุเจ้าค่ะ
ของใคร
สาธุสาธุ เอา20ให้ตัวน้อยเลยตัวเนี้ย
ไอ้ตัวเล็ก
เล็ก
พ่อให้อาจารย์ให้อาจารย์ให้เลย แต่เป่าเก็บไปดีลูก
สาธุ สาธุ นี่คือบรรยากาศการร่วมไม้ร่วมมือระหว่างผู้ปกครองนะร่วมกันตักบาตรอาหารแห้ง กับบรรดานักเรียน ของวัด โรงเรียนหนองขยาง นะวันนี้ก็ทำบุญเนื่องใน วโรกาส นะ
ตั้งไว้ยิงตรงนี้ก็ได้ที่โต๊ะก่อนได้ลูก
วันแม่แห่งชาติ ซึ่งถ้าเป็นเด็กยุคใหม่ก็อาจจะไม่รู้ว่าวันที่ 12 สิงหานั้นเป็นวันอะไร แต่ถ้า เป็นรุ่นครูบาอาจารย์หรือพ่อแม่ก็จะรู้ว่าวันที่ 12 สิงหานั้นมีความสำคัญอย่างไร ซึ่งวันนี้ ทั้งบรรดาครูก็ดีนักเรียนก็ดี แล้วก็ผู้ปกครองก็ดีก็ร่วมกัน ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งนะเพื่อ ทำบุญนะ ถวายเป็น พระราชกุศลให้ สมเด็จพระพันปีของเรา สาธุเจ้าค่ะสาธุ สาธุ
ใจเย็นลูกจ้า ใจเย็นลูกใจเย็นจ้า
วันนี้ก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะเจ้าค่ะใครเข้ามารับชมก็ขอให้เฮงเฮงรวยรวยๆสาธุจ้าสาธุ ใครเข้ามาก็ขอให้เฮงรวยๆมีสุขภาพแข็งแรง บุญกุศล นะที่ร่วมอนุโมทนาก็ขอให้ร่ำร่ำรวยๆเฮงๆเจ้าค่ะสาธุเจริญพร